ไงยายมดเออ
ไปวัดค่ะวันนี้ค่ะ
อ้าวเหรอ
ตื่นเช้ามากเลยค่ะตีห้า
อืมมันมันนอนก่อนเขาก่อนเพื่อนเนี่ยนะ อืมแก แก ถ่ายวิดีโอให้หน่อย มึงไปวัดทำไมอ่ะ เข้าวัดเป็นกับเขาด้วยเหรอพี่ ฮะ มึงเข้าวัดเป็นกับเขาด้วยเหรอ <laughs> มีกล้องน้องมดนะเนี่ย
ทางนู้นค่ะทางนู้น
คิดยังไงกับการไปวัดตอนเช้าคะ
ก็ดีค่ะ
อืม
นานๆทีได้ทำบุญที
เดี๋ยว
โอ้เข้ากล้องโอ้ถ่ายวิดีโอ
อืม อ่าวันนี้สตาฟทำบุญตอนเช้านะคะทำบุญเติมทำบุญที่วัดป่ากูแก้วนะคะ
ตลกหรือเปล่าพี่โอ
ทำบุญที่วัดป่ากูแก้วนะคะ
น้องที่ห่วง
เป็นเป็นการทำบุญให้พี่สตาฟที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะคะเพราะมีเยอะมากเลย ไอเอ อะไร นี่
ใส่โทรศัพท์ผู้อื่นอีก
หนองมด
ยินดีกับการไปวัดมันเป็นวิดีโอ
เออ คิดยังไงกับการไปวัดกับไอเอคะ
ไม่ต้องยิ้มนะคะน้องพลอยเพราะมันเป็นวิดีโอลูก
เออคิดยังไงมายืนถ่ายกับไอเอคะเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
เอาวิดีโอก็ว่าให้ยิ้ม
เอาก็ยิ้มไปสิ
เอาทำไมไม่พูดนะคะวิดีโออะ
วิดีโอไม่ต้องยิ้มนะคะเป็นวิดีโอค่ะ
เนี่ย
เหรอ
อ่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องยิ้ม อันนี้ถ่ายวิดีโอ
ป่า
อันนี้ถ่ายคลิป
<laughs>
คิดยังไงคะมายืนกับไอเอเนี่ยไอเสาไฟฟ้าเคลื่อนที่นี่
โดนบังคับค่ะโดนบังคับ
รู้สึกว่าเป็นหลุมหรือเปล่าครับพี่โอ
เออไอเสา
ประมาณนั้น
เป็นภูเขาตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ไอเสาไฟฟ้าเคลื่อนที่นี่ อืม อ่ะน้องมด จริงๆกล้องพี่ก็ถ่ายวิดีโอได้นะ
อย่า
อะไรน้องมด